F F F สองพันยี่สิบเอ็ด สตาร์ทติดขี่ได้แต่เดินเบาไม่นิ่ง <laughs> เจ้าของเลยเอามาให้เช็ค ลองดูกันก่อนว่ามันประมาณไหน ตอนนี้ที่เห็นนะครับหน้าเรือนไม้ มันตี เดี๋ยวเรามา เช็คกันดูก่อนดีกว่าว่ามันเป็นที่ตรงไหนเดี๋ยวมามาดูเรือนไม้ก่อน สังเกตที่เรือนไม้นะครับเห็นไหม ไฟตีไปตีมาอยู่ แล้วก็เกน้ำมัน กระพริบเห็นแล้วใช่ไหมเข็มไม้ตีไปตีมาแล้วก็ ไอ้ที่เป็นเกวัดน้ำมันก็กระพริบอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเราลองเร่งดูว่ามันรวนแบบไหน อ่า <laughs> เดี๋ยวเรารื้อเช็คกันดีกว่า เราก็ทำการรื้อรื้อหมด <laughs> อ่ะ แล้วก็มาไล่ดู ให้คุณหมอเช็คก่อนว่ามันมีอะไรผิดปกติไหมนะค่าแต่ละตัวไม่ใช่ว่าจับถึง reset reset ไม่ได้เราต้องดูก่อนว่าเออค่าการจ่ายน้ำมันอยู่ที่เท่าไรอะไรประมาณเนี้ยอ่าองศาจุดระเบิดปกติไหม อ่ะเรามาดูกันดีกว่า อ่าโอเค ดูหน้าจอชัดไหม ก็ไปเช็คดูเฉยๆเนาะ คราวนี้เป็นกล่อง remap แล้ว รหัสไม่ติดอะไรนะครับ อุณหภูมิสี่สิบแปด แบตอยู่ สิบเอ็ด จุดสี่ เกียร์โหมดหนึ่ง เนี่ยปกติ องศาจุดระเบิด ลองติดเครื่องดูเนาะ องศาจุดระเบิดอยู่ที่สิบแปด ทีนี้ตามฉีด มันฉีดตั้งสาม สามกว่า น้ำมันมันไม่พอกินหรือไม่อย่างไรอ่า แบบเนี้ยฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องอย่างที่สองเราต้องเช็คแรงดันด้วย เช็คแรงดันแล้วก็ เช็คกำลังอัดดูด้วยเห็นเจ้าของถามว่าวาล์วรั่วไหมผมก็บอกมันยังไม่แน่ต้องเช็คดูก่อน เรามาเช็คแรงดันปั๊มติ๊กกันก่อนว่าจะรอดหรือจะร่วง อ่านี่อยู่สองบาร์เนาะ เนี่ยที่ว่าน้ำมัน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 ยกเยอะเพราะอะไรเพราะว่า เหลือแค่สองบาร์นะครับรถพวกนี้มันต้องสองบาร์แปดขึ้นน่ะ แล้วต่อไป อ่ะอันนี้สิ่งที่ว่าไม่ปกติคือแรงดันปั๊มติ๊กแล้ว วัดกำลังอัดดูด้วย อ่า หัวเทียนเขี้ยวห่างนะครับ อีกอย่างหนึ่งหัวเทียนเขี้ยวห่างแล้วก็ ดำแล้วเนี่ย นะแต่เดี๋ยวเราจะวัดกำลังอัดก่อนแล้วเดี๋ยวหัวเทียนอาจจะต้องเอาหัวใหม่ลองก่อน ว่ามันจะนิ่งกว่าเดิมไหม ทีนี้เดี๋ยวเราจะสตาร์ทเท้าดีกว่าเนาะบิดคันเร่งสุด โอเคสุดแล้ว ได้อยู่ที่เก้าสิบนิดๆเก้าสิบบวกหกสิบเพราะว่าเกรดนี้มันหกหกสิบ คือมันแข็งกว่า <laughs> กว่าชาวบ้านอยู่หกสิบก็อยู่ที่ร้อยห้านะครับกำลังอัดร้อยห้าสิบอ่ะถือว่า ได้อยู่ ฉะนั้นเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนหัวเทียนดูก่อน เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนหัวเทียนดูก่อนเนาะ แต่ อย่างหนึ่งที่ต้องต้องคุยกับเจ้าของคือ แรงดันรถพลิกตกแล้ว กล่องมันยก หัวฉีดเยอะกว่าเดิมปกติมันอยู่สองกว่านะ แต่นี่มันอยู่สามครึ่งเลยอะ ฉะนั้นแสดงว่ามันชดเชยยกนานขึ้นเพื่อให้น้ำมันพอกินแต่ตอนนี้น้ำมันไม่พออยู่ไหมหรือว่ายังไง เดี๋ยวลองดูว่าจะดีขึ้นไหม ผมว่าไม่ดีขึ้นนะเดี๋ยวเราต้อง เช็คตั้งวาล์วอีกทีนึง ไหนๆก็รื้อแล้วนะถอดเช็คตั้งวาล์วดูก่อน ตัวทีเบอร์สิบสองด้วย หกเหลี่ยมมาด้วยนะครับ วาล์วก็ ไอเสียไม่ค้ำเนาะ ไอดีก็ไม่ค้ำ โอเค เดี๋ยวประกอบ กลับก่อน ทีนี้วาล์วเช็คแล้วไม่ยันทักไอดีเสีย อ่าแต่ดูเห็นอีกอย่างหนึ่งนะครับตัวตั้งอากาศตรงเนี้ยเห็นมันมันขั้นขันเข้าไปเยอะลองดูลองดู หลังจากการตรวจเช็ค <laughs> ก็หลักๆเลยแรงดันปั๊มติ๊กตกแล้วตอนนี้เหลืออยู่สองบาร์ รถขี่ได้ไหมขี่ได้แต่ไม่สมบูรณ์แน่นอนสองเรา หัวเทียนเขี้ยวห่างหัวเทียนเก่าเราก็เปลี่ยนหัวเทียนไว้หนึ่งหัวแล้วก็เช็ควาล์วไม่ค้ำไม่ยัน แล้วก็ตั้งอากาศ เรือน ที่เรือนลิ้นเร่งให้ ถามว่าขี่ได้ไหมขี่ได้เดินเบาได้ดีกว่าเดิมแต่ แรงดันปั๊มติ๊กก็ยังอยู่สองบาร์เหมือนเดิมเพราะมันไม่เกี่ยวอะไรกันเลย <laughs> ฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องบอกลูกค้าว่าเออจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนนั้นไม่ไม่ใช่ปัญหา ก็ตรวจเช็คแบบนี้ก็ขอค่าเช็คสามร้อยกับหัวเทียนหนึ่งหัวก่อนไอ้ส่วนปั๊มติ๊กก็อยู่ที่ลูกค้าตัดสินใจเอานะ นะ มันก็ดีกว่าเดิม รถก็กลับมาหอบเหมือนเดิม นะฉะนั้นอยู่ที่ลูกค้าว่าจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนตรงนี้เราก็จัดการให้ ตรวจเช็คให้ก่อนเพราะว่าเราไม่ซีเรียสนะครับไม่เปลี่ยนก็ไม่เป็นไม่เป็นไร ก็ค่าตรวจเช็คก็มันมีอยู่แล้วเนาะ อ่ะโอเค เอามาฝากเป็นทริคเล็กๆเช็คตรงไหนบ้างนะครับก็เนี่ย ดูตัวเลข อ่าด็อกเตอร์ก่อนว่าตรงไหนปกติไม่ปกติสองแรงดันน้ำติ๊ก สาม กำลังอัด อ่าแล้วก็สี่ก็เนี่ยเช็ครอบๆเนี่ย แบบนี้ทำไมถึงผมไม่ต้องรื้อฝาเพราะว่ากำลังอัดมัน ร้อยห้าสิบอ่ะมันยังได้อยู่ไง ใช่ไหมอ่า อย่าลืมเอาไปลองเรียนรู้ปรับปรุงแล้วก็พัฒนาผมเชื่อว่าทุกคนก็ เก่งได้ครับ